สวัสดีครับ แล้วก็มาอยู่กับช่อง JChannel นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับธงสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ สถิตณวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ถือเป็นสมเด็จพระสังฆราช ที่มีพระชนษามากกว่าสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์ในอดีต และเป็นพระองค์แรกของไทยที่มีพระชันษา หนึ่งร้อย ปี สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ